เรียบร้อยกับฝนนะครับ นั่งเขา
ตอนตกนึกว่าฟ้าหัว แต่ยามเศร้าเงียบไปซื่อแบบว่า
มาอีก
เอามาอีกแล้ว
ตกอยู่
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เศร้าดี
เอามันนึกว่ามันเศร้าแล้วเมื่อกี้
เศร้าไงอยู่ดอกฟ้ามันเปิดอยู่
เปิดใจนอ ฝ่าบ่ได้เปิด
เด้
มืดตึ๊บ
เดินมามันออก โอ้ย เอาในบรรยากาศนอนเล่น
เอาย่างมากฝนตกอีกโอ้ยมากยังอีก ไปอยู่มังกรไปอยู่ถึงหน้าไป
อยู่พุ่นเบิ่งแห้ง
จังน้อยก็จะเขาเต้นนอนแล้วล่ะเนี่ย
นั่งดีๆนอนนอนนอนดีนอนตีเนี่ย
เคลื่อนลุกมาอาบน้ำเฮาเสย เอ้ยเมื่อคืนลุกมากินน้ำเฮาเสยมาตอนนี้
เอา เสียงคำขึ้นเสียงเอียงอะไรเลยแป้งทำอร่อย ไม่ไปปลุกแม่มันตื่นพอ
ตื่นแล้วครับ เอาจะได้เราตีคลิปอ่ะ จากสภากาแฟเรียบร้อยแล้วแม่ครัวเพิ่งกะไลหนีครับผม
770บ่นี่
เอาสามวันนี้พี่ไหน เอาไหนอยู่รถอ่ะ โอ้ <laughs> ครับผมบรรยากาศ หลังฝนตกท้องไร่ท้องนา เลาะทง โอ้น้ำ นะครับไปเบิ่งแม่ครัวนะครับผมมา ไปดูแม่ครัวนะครับผมทำอะไร สำหรับเช้านี้ นะครับ
แม่ทำอะไร
อันนี้
พี่ชัยบอกว่าแกงลูกกบ
ปลานี่ตัวนี้ ปลาลูกคอก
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 เออปลาลูกคอก
โอ้อันนี้ปรากฏว่า
อันนี้ปรากฏว่า
ไม่ใช่ปรากฏ
ปลาขะแยง
ปลาขะแยงบ้านะฮะ
ปลากระแยง
เจ้าเห็นยังกินไหม
เอาก็ลุงบอกว่าชอบเมนูแกงหน่อไม้ส้มเลยเขาก็สิแกงใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้ แกงปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้ม
ใส่ผักอีตู
ใส่ผักอีตู
ใส่หมู
ใส่หมอนะ
ใส่หม้อ นั่นดี ใส่หม้อดิ
บ่มีหมอจ้ะสิแกงได้
<laughs>
ก็ว่าไป
ยังบ่บอก
แล้วเนาะ โอ้ น้ำท่วมขังเลยนะฮะ ฝนตกแห้งนะฮะพี่น้อง
แห้งเติบหนึ่ง
แห้งแปลว่า
แห้งเติบ
แห้งแปลว่าแรง
แห้งแปลว่าแรง
แรงแปลว่าแห้ง
ประจอม
โอ้ย เขาเอิ้นว่าผักเอียงเลย
กระลำโดอันเงื่อนใหญ่เฮาเนาะมันบ่
อันนี้ดอกกะหล่ำ
ดอกกระลำเนาะ
เออกะหล่ำดอกไปว่ามันจังได
ว่า
ว่ากระลำ
เออไปว่ากะหล่ำอันนี้ดอกกะหล่ำ
อันเงื่อนใหญ่เฮาเนาะบ่มีคนรับมีด
น่าใช่เอา
เราต้องให้แอดชิดรับมีด
ใส่เกียง
แอดชิดรับมีดเป็นเปล่า
เออจะชิดไปรับมีดไหม
เออ
บ้าสิมาโยนให้ข่อยพูดเป็นบ้าดิผู้ใดสิพารับมีด โอ้ถ้าเราโยนมาน่ะมันสิรับได้วะ
รับมีด
เออ
รับได้
เออผู้ใดสิรับได้
คนมีด
เออฝนมีดไหมปะ
โยนเลยเดี๋ยวให้แอดชิดรับมีด
อย่าไปว่ากระหล่ำนะฮะ
เออ อันนี้ดอกกะหล่
ดอกกระหล่ำนะอย่าไปว่ากระหล่ำดอก
ำเออ เออ ไปว่านั่นเลย
กระหล่ำไม่ใช่ดอก นี่ก็เมนู
หน่อไม้
คือ
หน่อไม้บอก กระเปียง
หน่อไม้ส้ม
น้ำนะ
กระเปียง
เนอะ
หน่อไม้ กระเปียงจู
ต้มอะไร
หน่อไม้ดอก
เปียงละจูเปียงละจาย
ส้ม
เปียงจูก็คือหน่อไม้ดอง
เช้า ก็วันนี้นะฮะคาดแม่คาดว่า
ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นยังทันได้พ่ออยู่บ่
ป้าสาก็
ยังให้ได้พ่ออยู่ครับผมคือกันพ่อกันนะ
ไปที่ตาบ่ทันได้
พี่ชัยก็ตื่นตั้งแต่ดึกนะฮะเมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่ไม่ได้นอน
อะไรนะเป็นยังไงนะ ฮะ
ทำไม
เมื่อคืนก็นอน
เออ
แต่
อ๋อครับ
ทองมันกวน
วันเมื่อวานเป็นยังไงไถนาเหนื่อยไหม
โอ้เหนื่อยครับเมื่อวานไถนาเหนื่อยเลยไถตากฝนเลยครับ
เหรอ
แต่มาปวดเมื่อยไปหมดเลย
เออ
เหรอ
<laughs> เดินบ่อยครับ <laughs> เดินบ่อยเลยเมื่อย
เล็งคลิปไหล
<laughs> เดินเอาคลิปหลายเมื่อยครับผู้ไถก็ไถตึมตึมตึมอยู่
เออ
เออผู้เล็งเอาคลิปก็เล็งขนาดเด้
<laughs>
หาแต่เรื่องหาแต่เล่าถ่ายคลิปอยู่เด้
ไข่พี่ดังทั้งโลกเลย
อืม
ดังไปทั่วโลกเลย
โอ้ย ก็ถามว่าติดเหลืองบ่บ่ติดก็ลงเนาะ
<laughs> วัวเออ
ก็บ่คิดมันสิมาโพดมาเหลือโดยเฉพาะซองนี้
เออ
แอดมินเขาแคปแอดมินเจ้าแคปซองนี้แฮงคัก
<laughs>
ไม่ส่องข่อยบ่ค่อยชัดปานใดได้อล่ะ
มันไม่ติดเหลืองเมื่อวานติดดำ
เออ
แล้วติดดำ
มันติดดำ
<laughs> ติดดำนะ
โอ้ยแอดมินซองเจ้านี่อันตรายอีหลีเด้
เงินวะไม่เป็นยัง
ขยันแคป
ขยันแคบ
แคปบ่พอซูมซูมแล้วก็แคป
ซุ่ม
โอ้ยแม่มาต่อเห็นมันยกโปด
ให้ดูชัด
เออ
แม่มาต่อบอกแบบเต็มๆ
ๆอืม
โอ้ยหนัว โหดร้ายซะเหลือเกิน
ช่องเจ้าก็ชัดเด้
สัตว์ก็บ่เป็นหยังมันบ่มีคือเจ้า <laughs> คักกว่าเขาอีก
<laughs> ข่อยพยายามเซ็นเซอร์ให้เขาเจ้าว่าเออมันจังหวะนี้เด้อ
โอ้ยเขา ระบุเลยว่าแคปมาจากซองเจ้า
แอดมินคอยว่าแคปมาจากพี่แพร
อืม แม่
ซ้ำเลย
ใครต้องเลย
<laughs> ข่อยอุตส่าห์ให้ข่อยเซ็นเซอร์ให้บ่บ่ต้องว่าซั่นว่า <laughs> เออเป็นจังไดครับผมดีภูมิใจบ่ครับผม
นั่นน่ะด้วย
ใจบ่
ไข่ดังทั่วโลก
ได้ขายไข่
ผมภูมิใจ
<laughs> เออ ภูมิใจเนาะ นี่ครับ
ส่งใส่เลย ไปไหนครับมื้อนี้ไผอยาก
อืม
ให้ลูกพี่
กาไปไถหน้าคือเอาล่ะไถมาแล้ว
ครับ มื้อนี้
มื้อนี้คิดว่าคาดว่า
คาดว่า
อืม
น่าจะเสร็จนะ
คนเสร็จเลย
คนน่าจะเสร็จก่อนนะฮะ
เห็นสภาพลงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจอบเดี๋ยวจะไปจอบนอนนอนถ่ายอยู่เถียงหน้าเด้อ
โอ้แจ๋ว
เออแมนแมนแมนเขาจะไปจอดอยู่หันละ
มื้อนี้ไปนอนถ่ายเถียงหน้ามื้อนี้
แมน
ไปนอนถ่า
เออเจ้าต้องถ่ายไปฮอดเถียงหน้าเด้
อืม
เออ
เขาไถแล้ว
ฮะ
เพิ่นไถแล้ว
โอ้ยเราเถียงหน้าไทยแล้ว
เออ ทุ่งนาไถแล้ว
โอ้ยจะแต่งริมถนนมันไถเนาะมีหยากินอยู่
เออ
โอ้
นี่อยู่บ้านนี่ไถมองท่านน่ะ
มองซาน้ำพอใหญ่พ่นท่านได้ไถเด้อล่ะ
เออบ้านนี่บ้านนี่เลี้ยวดิ
เออ มองทีพอใหญ่พ่นท่านได้ไถ เพิ่นไถแต่ตะกร้าเด้อหั่นน่ะ
บ่
เออ มองตะกร้าปีที่แล้ว
มันสิบ่ลมบ่ลูกพี่ฝนคือตกแห้งแท้
คันให้คอยไถจัก7 มื้อนี่พุ่งข่อยเหี่ยพุ่งเลยข่อยว่า
อืม
กูว่าแล้ว
โอเค
มันออกกำลังกายไปในตัว
บ่
ไหน
มันสิแฮงลงหนักกว่าเก่า รถมันกระแทก
โอ้กระแทกดิ
<laughs> มันสิลงพุ่งอย่างเดียว
เออ ได้ยินเสียง
อืม
ตอแหลบ่ บ่
อืม
นึกว่าตอแหล
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อสวัสดีครับ